ตีนเปื่อยไปดีใช่ไหม
ไม่รู้อยู่ไหนมาวะ
ก็มีขายหลายปากอยู่ครับแต่เดี๋ยวเราจะลองรอดูก็ว่าบางทีน้าเสือก็จำไม่ได้ครับเพราะว่ามันมืดมากครับตอนนี้
เราก็จะเลาะเท่าที่เราเลาะได้
เราก็จะ เลาะเท่าที่เราเลาะได้ครับโอ้โห
นู่นไง
อุ้ยมีเหมือนจะมีตัวใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่เป็น
อ๋อ ปลาน้อยครับแต่มีชีวิต
จ็อกเกอร์
ปลาช็อกเกอร์ตัวนี้น่ารักมากเลยครับ ปลาอีดูดครับ แต่บ้านเราเรียกอีดูด เป็น
ศัพท์ทางการแพทย์เรียกช็อกเกอร์
ครับแต่จริงๆแล้วปลาอีดูดครับบ้านผมเรียกปลาอีดูด
เขาเรียกปลาเทศบาลใช่ไหม
ใช่ครับผม
เทศบาล
เอาไปเลี้ยงได้เนี่ยน่ารักนะตัวน้อยๆเป็นน้องตัวหนึ่ง
น่ารัก อย่าทำน้อง
อย่าทำน้องนะครับ <laughs> น่ารักไปอีกเฮ้ยปลาหมอเยอะว่ะพี่
เยอะเยอะได้หลายตัวเลย
ยาวอย่างก็จะลวดเลยปลาหมอ
เฮ้ยยังเป็นอยู่เหรอเดี๋ยวปล่อยใส่บ่อเลี้ยงปลา
เดี๋ยวน้าเสือก็จะไปชุบชีวิตไว้
ปล่อยไว้ในบ่อน้ำงัว
นี่นะครับ อันนี้เมื่อก่อนนี่คือเป็น
คอกวัว
ที่ให้อาหารวัวนะครับเป็นคอกวัวนะครับตอนนี้น้ำท่วมเกือบมาถึงแล้วครับ
น้ำท่วมหมดแล้ว
อันนี้จะปล่อยไปนะครับเราถนอมน้องไว้
ปล่อยครับ เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง
อันเนี้ยพอเดินไปหน่อยเดี๋ยวเราก็ลงน้ำอีกแล้วครับ ผมว่าน้ำเยอะมากเลย
มาต่อ
มาต่อกันเลยครับ นี่ครับ เฮ้ยไอ้ปลาหมอตัวเมื่อกี้แกะไปแล้วเหรอยังไม่ได้แกะเลยที่อยู่ตรงประตูอ่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
ใช่เหรออ๋อมีตัวข้างล่างอีกตัวเหรอ โอ้ผมก็จะออกเลี้ยวๆหน่อยครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อๆครับ
เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ
เป็นธรรมดาธรรมดาพื้นๆครับ
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
ใช่ครับน้าเสือฝากติดตามช่องหน่อยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับช่องเสือเป็ดพาลุย
ครับผมก็ ให้กำลังใจหน่อยครับไหน
วิถีชาวบ้านนะ
ไหนไหนแวะเข้ามาแล้วก็ <laughs> กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพวกผมนะครับ ว่า ไม่ค่อยมีตังค์กินเหล้า
บ้าใหญ่
ครับเราก็จะมีถ่ายทอด
จะลงคลิปอัปเดตเรื่อยๆ
เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับถ้ามี FC ติดตามเยอะมาเราก็ มีกำลังใจทำคลิปกันนะครับ
อยาก FC อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้นะ
คอมเมนต์มาได้เลยครับก็เราก็ ทำได้ครับ
อยากดูคลิปอะไร
ครับผมพวกเรา
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ก็จะพยายามทำกันให้เต็มที่ครับ
วันนี้เรามาดูปลากันก่อน
ใช่ครับวันนี้เรามาดูปลากัน จากที่ปักเบ็ดปักอะไรกันมาวันนี้เรามาดักตะข่ายกันครับ
จะปักเบ็ดไม่ได้
จากปักเบ็ดไม่ได้เราก็เลยหันมาดักตะข่ายกันครับคราวนี้แน่นอนมันต้องโดนบ้างนะครับ
น้ำมันท่วมใหม่น้ำขึ้นใหม่ไงปลามันกำลัง
ใช่ น้ำท่วมใหม่ครับแต่จริงๆนี่ก็ถ้ามันเป็นตอนวันผมก็อยากจะถ่ายดูนะครับว่า ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงอะไรตอนนี้น้ำมันขึ้นเยอะมากเลยครับเพราะว่ามันก็มืดแล้วผมก็ มันถ่ายแล้วมองไม่เห็นครับ ก็เป็นวิถีธรรมดาครับของชาวบ้านครับ เด็กวัยรุ่นตาดำๆครับ
<laughs> ไม่รุ่นตามดำ ยากเลยตัวนี้
พวกเราก็ เพิ่งหัดทำคลิปกันครับก็ อยากมีเพื่อนๆติดตามกันนะครับ
ฝาก
ใช่ครับก็เราก็อยากจะทำเรื่อยๆนะครับ มันเป็นวิถีของเด็กวัยรุ่นบ้านๆนะครับ ถ้าใครอยู่ ตามเมืองกรุงตามอะไรก็คงจะเข้าใจครับถ้าจากเด็กบ้านนอกเข้าไปในกรุงก็จะรู้ครับ ว่าวิถีบ้านๆมันสนุกสนานขนาดไหน แกได้ไหมเนี่ยลูกพี่
ยากหน่อย
ตัวนี้จะยากหน่อยครับ
เพราะมันจะมีเงี้ยงที่หลัง
มีเงี้ยงครับ
ปลาสามมุม
ปลาสามมุมครับ
ตะเพียนสามมุม
ไปครับต่อไปเลยครับ ก็จะมีขี้สวะพวกอะไรติดนะครับ มาแล้วครับมาอีกหนึ่งหน่วย
สองหน่วยสามหน่วยโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
สองหน่วยสามโอ้โหเพียบโอ้ยน่าจะมีตัวใหญ่ครับงานนี้
ไข่เล็กไม่มีตัวใหญ่
ก็ใหญ่ได้ไม่เกินไม่ถึงโลไง เพราะว่าไข่เราแค่กี่เซนนะ
2 เซนครึ่ง
2 เซนครึ่งครับ มันได้ตัวใหญ่มากไม่ได้ครับ
มันจะเป็นไซส์เล็กมันจะเป็นไซส์เล็ก
งูหรือเปล่าวะพี่ไอ้ชิบหายงูดีหว่า <laughs> เวรแล้วดิ
ปล่อยงูไว้ตอนเช้า ไว้ให้รุ่นใหญ่มาเก็บ
อีทีแรกผมนึกว่าปลาช่อนครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ ดูกันอีกทีครับ <laughs> แม่งงู เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราปลดปลาก่อนครับ
งูไว้ก่อน
งูไว้ก่อนครับแม่งงูจริงๆเลยผมนึกว่าปลาช่อนครับ
อุ้ย ไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
อ๋อยังติดอยู่
เอาหลุดไปแล้วแต่ยังติดอยู่ครับแม่ไอตัวนี้มันดวงซวยจริงๆนี่นะครับ ที่อื่นเขาอาจจะกินกันนะแต่ผมไม่รู้นะไอ้งูปลา
งูปลางูปลา
งูปลามันเนี่ยเขาอาจจะกินกันแต่ผมไม่รู้แต่บ้านผมไม่กินครับ
ใช่ที่บ้านเรียกงูปลา
งั้นเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนครับ
ข้ามไปก่อน
<laughs> ผมก็กลัวงูเหมือนกันครับ
พรุ่งนี้เช้าเข้ามาดู
นี่ครับจะมีแต่ตัวเป็นๆนั่นเลยครับพวกปลาน้อยมันจะขึ้นมาเล่นน้ำกันครับ
ปลาได้น้ำใหม่
ปลาได้น้ำใหม่ครับเขาก็จะขึ้นมาหากินอะไรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉายดูรอบๆนะครับ ว่าน้ำมันท่วมเยอะแต่มันมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับทุกคนอาจจะคิดว่า มันเป็นแม่น้ำ ใช่ครับ มันเป็นแม่น้ำ
เมื่อก่อนเคยเป็นแม่น้ำ
เมื่อก่อนเป็นแม่น้ำแล้วมันก็แห้งไปครับมันก็คือที่ของ
เป็นหาดทรายไป
น้าเสือที่เขาเลี้ยงวัวอยู่ประจำครับแต่ตอนนี้น้ำมันท่วมขึ้นมาครับ
งัวปล่อยไม่ได้แล้ว
วัวก็ลงไปหาอะไรกินไม่ได้ครับตอนนี้ เราก็เลยต้องมาดักข่ายกันหากินครับ ส่วนใหญ่ก็ที่ได้ก็จะเป็นปลาพวกปลาสร้อยปลาตะเพียนปลาสามมุมตัวน้อยๆครับแต่ที่อื่นผมไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกอะไรกันนะครับ
อืม
แต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าปลาสามมุมครับ
อืมปลาตะเพียนน้อยอ่ะ
ตะเพียนน้อยครับ เขาเรียกปลาสามมุมครับ ถ้า ที่บ้านเพื่อนๆเรียกไงก็คอมเมนต์มาได้ครับ บ้านผมเรียกปลาสามมุมครับ มันจะแกะยากนะครับถ้ามันติดตะข่ายแล้วมันจะมีเงี้ยงครับใช่ครับมันจะมีเงี้ยงนี่ครับน้อยๆตรงนี้
มันจะมีเงี้ยงที่หลัง มันจะมีเงี้ยงอยู่ที่หลังเนี่ย
มือบังนะแต่มือบัง
เนี่ยมันจะมีเงี้ยงเล็กๆที่หลังเนี่ย
ใช่ครับ มันจะทำให้
มันจะปลดยาก
แกะยากมากเลยครับ แต่มันไม่ใช่อุปสรรคของเซียน
ขายเคยขาดหมดแล้วครับ <laughs> ฉีกขายหมดแล้วครับ
ตอนนี้ฉีกข่าย <laughs> ปลาแกมันต้องฉีกตะข่ายครับ ไปเลยต่อไปเลยอุ้ยปลาช็อกเกอร์อีกแล้ววะพี่
ช็อกเกอร์โห2-3 ตัวเลยวะ
นู่นอีกตัวงุ่น
โอ้เยอะจังครับ
อุ้ยตอนนี้เราได้ปลาอีดูด2ตัวติดเลยครับตรงนี้แล้วก็ยังเมื่อกี้ยังมีอีกตัวนะครับเดี๋ยวเราจะปลดน้องๆแล้วก็เอาเก็บไว้ก่อน เผื่อเอาไปเลี้ยงกัน
ให้ปล่อยบ่อ
เดี๋ยวเราไปปล่อยบ่อชุบเลี้ยงครับ ปลาช็อกเกอร์ครับหรือว่าอีดูด
เขาเรียกว่าอะไรนะเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเป็นปลาเอเลี่ยนครับที่ว่าชอบกินไข่ปลากันนะแต่เราจะไม่ทำลายน้องนะครับที่ว่าเขาเอาไปโยนตากแห้งกันให้ตายมันทรมานกันมาครับแต่เราน้องไปเลี้ยงดีกว่า
เอเลี่ยน ใช่ใช่ มันจะไป
โตแล้วเราค่อยเอามากิน
<laughs> ปลาพวกนี้มันจะแบบโตไปมันจะไปทำลายระบบนิเวศ
เพราะ ใช่ครับมันจะไปทำลายระบบนิเวศครับ
จะมันชอบกินพวกไข่ปลาไข่ที่ปลา
ครับ
ออกไข่ตามข้างตลิ่งอ่ะ
มันก็เป็นความ ผิดพลาดของ กันเองนะครับที่ว่าเอามาเลี้ยงแล้วก็เอามาปล่อยลงแม่น้ำลำคลองใช่ไหมนะเสือ
อ่าใช่ครับผม
ทำให้มันขยายพันธุ์แล้วมันก็มา
มันขยายพันธุ์ได้เร็วไง
ใช่ครับนี่มีอีกตัว
แล้วก็ไม่มีใครกิน <laughs> นี่อีกตัวแล้ว
แต่ตอนนี้เริ่มมีคนกินแล้วนะ ผมไปดูอยู่ช่องนึงเขาก็กินนะ แต่เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยงให้โตดูครับเผื่อเราจะได้ลองกิน
ใช่ <laughs> ไม่กินเราไม่กินครับ
อ๋อเราไม่กินอ่ะอ๋อเราไม่กินอ่ะเพราะว่าไข่มันนะ
ของกินเรามีเยอะแยะครับ ยังไม่ใช่เรา
มาโอ้โหนี่ ไข่นะเสือยาวมากเลยครับ
ยังมีอีกหลายปากนะ
ยังมีอีกหลายปากครับ
ไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ดูถึงตอนไหนมั่ง
หมดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราก็เริ่มหลงทิศหลงทางแล้วครับ
เราดักไว้4-5 ปากอะ ไม่รู้จะถ่ายได้สักกี่นาทีนะ
ครับผม
ถ่ายไปเรื่อย
แต่ผมก็จะ ให้ดูเรื่อยๆครับแบบ มันก็ธรรมดาครับ
ๆ
ธรรมชาติครับ
อย่าอัปเดตตอนหมดก็ได้นะ ตอนเลาะหมดแล้ว
โอเค
เราจะได้สักกี่หน่วย
มาอีกแล้วครับอีดูด ตอนนี้เราได้ไป5-6ตัวแล้วมั้งครับที่ผ่านมา
ดูเยอะจริง เยอะเยอะเยอะกว่าปลาพื้นบ้าน
เยอะกว่าปลาที่จะเอาไปกินอีกครับ
<laughs> เฮ้ยมันช็อกเกอร์หรือว่ามันเป็นปลาไอ้ปลาแก้วะ
จ็อกเกอร์
ช็อกเกอร์จริงๆใช่ไหมไม่ใช่ปลาแก้นะ ถ้า
โอเค
เป็นปลาแก้มันจะมีอีก
แก้เกตมันไม่มีเกต
มันจะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าทรงคล้ายกันเลย
แต่แก้ไม่มีเกต
จะเป็นรูปแบบเดียวกันนี่แหละ
ใช่ครับ ปลาแก้หรือว่าที่แถวแถวเนี่ยเขาเรียกอะไรปลาแค่ ใช่ไหม
เอองั้นนะงั้นนะมั้ง พี่ก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ
นี่ก็เป็นปลาหมอนะครับกับตะเพียนหางแดงหรือเปล่า
เยอะเยอะวันนี้ได้เยอะ
วันนี้เราได้กันเยอะเลยครับ เพราะมันเป็นน้ำเพิ่งขึ้นใหม่นะครับน้ำเพิ่งท่วมมาใหม่นะครับ
น้ำใหม่น้ำใหม่
เราก็จะได้ปลาเยอะหน่อยแต่มันก็เป็นปลาน้อยครับ
ถ่ายเราไซส์เล็ก
เพราะไข่เราไซส์เล็กเราไม่ได้เน้นปลาใหญ่ครับ
ปลาใหญ่มันจะอยู่น้ำลึกหน่อยไงอันนี้เรามันเป็นน้ำตื้นอ่ะ น้ำค่อนข้างตื้นแค่เข่า
ครับ
แค่เอว มันเป็นปลาเล็ก และส่วนใหญ่ ตัวยาวเบ้ยเลย
ตัวยาวจังวะหมอ
ปลาหมอนี่ก็ อันตรายเหมือนกันเพราะว่าเงี้ยงเขาจะเยอะมาก
มีหนามมีอะไรเยอะ
ใช่หนามจะมีหน้าปากมีหลังมีเหงือกระหว่างเหงือกเนี่ย
อันตรายอันตราย
พิษส่งเยอะพิษส่งเยอะ ปลาชนิดนี้ต้องระวัง นี่ก็ไม่ปวดเท่าปลาแขยงแต่ว่าทำให้เราเจ็บ
บาดเจ็บได้
บาดเจ็บ
เราต้องระวังนะครับน้องๆหนูๆที่ใครที่จะทำตามก็ต้อง
ต้องมีคน
ระวังหน่อยครับต้องมีคนโตแนะนำครับเพราะว่าจะทำให้ มือเราแหกได้
ใช่ใช่ รอบตัวเลยเห็นไหม
ก็จะมีหนามอยู่รอบตัวนะครับและแหลมมากเลยครับแข็งด้วยครับ ก็จะแกะยากหน่อยครับ
ปลาหมอต้องรูดออกทั้งหัวอย่างเดียว เพราะว่า
ย้อนไม่ได้ครับ
หนามเขาจะเยอะ
ย้อนแล้วจะติดเลยครับ ขายปากนี้ที่ติดงูเหรอ
ไป
นี่ครับ
หมด
หมดนี่แล้วขึ้นบ้านกันนะครับ ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
น้ำมันลงหรือเปล่าวะ
น่าจะเริ่มลงแล้วนะผมว่า
จะลง น่าจะลงเลยตอนแรกมันถึงนู่นอ่ะถึงขอบตรงนี้เลย ถึงขอบทรายนี่มันยุบมาเยอะแล้วเนี่ย
นะครับ น่าจะหมดแล้ว น้ำ
ลงมาแล้ว เนี่ยตอนแรกมันถึงชายนี่เลย มันยุบไปแล้ว
มีรอยปักไม้ไหมเนี่ย
รอยปักไม้ มันก็ลงเร็วเหมือนกันนะ
น่าจะหมดแล้วอะไรกันนะครับ หำเปียกหมดแล้วตอนนี้
เพี้ยนกัน
<laughs>
นะ
ยันครับ ออกไงออกบ้านแก นี่ก็เป็นคอกวัวของน้าเสือนะครับ เนาะ
ยังไม่หลับไม่นอนกันเลย
ยังไม่หลับไม่นอนครับเปิดไฟทั้งคืนครับ หลับไปลง ครับ พี่คือไงหลังบ้านปะ คือไง
หลังบ้านเลย ถ่ายโชว์ผลงาน
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอ ปิดคลิปกันเท่านี้นะครับอันนี้ก็
ชมผลงานวันนี้
ชมผลงานวันนี้นะครับเป็นปลาที่เราได้มาก็มีหลากหลายครับอย่างที่เห็นกันในคลิปนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับยังไงก็
ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่อง
เสือเป็ดพาลุย
เสือเป็ดพาลุยครับขอบคุณครับผม